โอ้ยจะทางโค้งซิกแซกเลย ผู้ใดเมารถมาว่าได้เลยนะ
มึงท่านโค้ง
โอ้เขาเงินเขาเงินให้เกิดคันนี้มันบ่บ่เหยียบไปพุ่งนิดหน่อยเลย
เทิงโค้งเทิงสูง อันนี้เขาก็ใส่โฟคือกันนี่ก็จนเหงา
ใส่ตอนนี้มันมีฟูแล้วบ่ลงข้างนั้นหรอแม่
ข้างนั้นเขาบ่มีโฟเนาะ คอยไป
บ่ บ่มีเหยียบให้พุ่งไงบ่ให้ได้ปูดจังหน่อยไง
พี่สั้นจะแซงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห
ถ้าเสียงได้สุดยอดแล้ว
แม่บ่ได้หรอก
แล่นเกียร์สอง
เรากำลังไปใส่แพงตอนนี้
เหยียบ
ไปปีล็อก
เอ่อเรากำลังไปปีล็อกนะครับตอนนี้
มีด่าน อ๋อด่านทหาร
ดูทาง
ตรวจกัน
บ่น่าตรวจ
ตรวจ
ชันมากนะครับ บรรยากาศดี
หักศอกบ่
ด่านก็มาอยู่จังซี่เนาะซื้อทางโค้งบ่ดีหารถเขาลงเขามารถเขาหักมาทางเองเลย
สวยครับสวยน่ามาเที่ยว
นี่มีห้องน้ำพอ ขอเข้าห้องน้ำจอดรถใส่
อ๋อบ่มีว่าไอ้ยูทูบด้วยเนาะเอ้ยไว้บันทึกกล้องอยู่นั่นบ่
มึงบักลึก
ครับ
บักลึกเลยพุ่นน่ะ
กำลังบันทึกอยู่แบก มิดโซตามมาติดๆนะครับ
มันต้องทายแบบแย่แขนโอ๊ะ คือควายเลยอะโค้งหักศอก
อืมสุดยอดเลยมันเลย
<laughs> เอาท่านี้แต่ละโค้งเนี่ย
เออมันไปเร็วบ่ได้ไง
โค้งหักศอกหักศอกเนี่ย
เออรถสวนกันระวังเด้อทางแคบๆมันสิ หักศอกตลอดเลยวะ
โอ้แน่นอนว่ะ
เขาลงมาหลายเขานอนนั่งกุดอยู่เนาะ
เขาไปนอนหุ่นล่ะ
กลางเต็นท์นอนเนี่ย
ตกตกใจรถเข้ามาหันอยู่หัน
เออ
โอ้
ย่านหน้ามันมาสว
ตัวขับรถได้เรื่องสั่นเนี่ย
โอ้ยทางแคบมันเขาบ่กล้าไปแล้วจอดแม่นอยู่ซื่อๆมันหาทางไปเอง <laughs> ย่านไปเบียดรถเขา เนี่ยช่วงที่สี่มันแคบ
อากาศดีครับบรรยากาศดี
มันเดียวบ่เห็น โอ้โห
เดี๋ยวว่าเห็นเราก็ต้องชิดใส่เขาไว้เพื่อให้เขา เขาก็สิชิด
โอ้โค้งบักคักเลยโค้งนี่
เขาก็สิชิดขวาเขาไว้อ๋อลงยูทูบไว้ไว้
โค้งยาวบักคักเลย อุ้ยถ้าได้หมดอยู่
ทริปนี้เรามารถสี่ห้าคันนะ
ระวังไม้ไผ่ที่มันอันนี้ลงมาเด้อ พังกระจก ลูกอาจารย์ปอว่ามัน หัก
โอ้
นี่มาใหม่
เห็นอยู่ เขาสิตัดเหนียวก็ต้องเบิ่งของเขาก่อนดิ
อ๋อพี่เจ้าโค้ง
ว้า
ลึกเลย
โอ้
จะเบิ่งจะเบิ่งขึ้นไปขึ้นไปครับพวกเราสิไปเสวนากันได้ไหนนะ
แต่ว่าต้องมีคนนั้น พี่อ่อนกับพี่สาวนั่นแหละให้สิทักเธอว่าโอ๊ยโอ๊ย
บันทึกการเดินทาง อีต่องปิล็อกนะครับ
ปวดหัว
น้ำแซง โอ๊ยมันแคบว่ะ ยานไม่ไผ่งาไผ่ขูดรถ เบาๆช่วงลง ใส่โฟบ่นี่
ใส่โค้ง
ให้คาดใหม่นะ
โอ้ไม่หรอก
แม่ไม่ไผ่นี่มันยัน ขูดรถ
จังสีต้องไปยืนข้างหลังเนาะถ่ายวีดีโอ
ไปลงไปถ่ายวิดีโอไว้เห็นเด็กหน่อยสองคนนี้ต้องไปนั่งข้างหลัง ไปนั่งกระบะหลังท้ายรถพวกพี่สันรถพวกพี่นั่นนะ
ลืมคืนฟอซะแล้วเพิ่งมาคืนฟอ
เออ
เออ
น่าจะทายมาแต่
นี่เลยนี่ ไปนั่งกับบะหลังรถเท่าน้ำหนาอยู่แล้วเนาะก็ท้ายรถซุ่มน้ำก้นมา
เขากำลังขึ้นอีตองมาที่แบกเนี่ย
ขา ขากลับขากลับ
อ่าไปหมู่บ้านพี่ล็อก
กำลังไปหมู่บ้านปิล็อกนะครับเนี่ย ดูธรรมชาติตาม สองฝั่งข้างทางสุดยอดครับ
โอ้ก็ย้อนมามันหลายโค้งเลยเว้ย
โค้งโหดพร้อมเลยนะเนี่ย ว่าเป็นโค้งทางเรียบเลยโค้งโค้งขึ้นเขา นี่ โอ้ขับไม่ได้ดอกเป็นเสีย ต้นงาใหม่
ว่าหามันอยู่เกียร์สามก็ย้อน
ไป
ต้องหันละที่ว่าตัวว่าอย่าให้มันนี่นะ ลืมข้าวว่ามันตรงรถตอนนั้น พี่ลบหายไปเลยเดี๋ยวก็มีสัตว์น้ำด่างเข้าไป มาแล้วมาแล้ว โอ้ยแน่นอนเบิ่งในยู